สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพามาเดินชมถั่ว
อ๋อ ถั่วอะไรคะลูก
ฟักยาว
อ๋อ ถั่วฝักยาว เยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะมาก มังกรจะไปดูตรงไหนบ้างอ่ะเดินเลย
ไปดูตรงนี้
โอเค ไหน
เราไปอยู่ตรงนี้
ช่ วยบอกหน่อยว่าถั่วแบบไหนที่สามารถเก็บไปขายได้ พร้อมหรือยัง วิ่งเร็วมาก ไหนไหนถั่วแบบไหนที่ขายได้คะ ไหนไหนขอดูใกล้นะคะ อันนี้ขายได้เหรอคะ
ใช้ได้
โอ้
เดี๋ยวมีตรงนี้
ดูตรงนี้อีกนะคะเอาไปดูใกล้อ๋อแบบนี้ ขายมัดละเท่าไหร่คะ
20 บาท
ฮะ
20 บาท
โอ้ยใช่เหรอใช่บอ มัดละเท่าไหร่คะ
มัด5
มัด5 บาทหรือ10 บาท
10 บาท
มัดละ10 บาท ไปขายที่ไหนคะลูก
ดูตลาด
อ๋ออยู่ตลาดมังกรเคยไปขายไหม
ไปไกล
โอ้ไม่เคยไปขาย คนเยอะไหมคะ
อันนี้ก็ใหญ่
อ๋อ อันนี้ก็ใหญ่ อันนี้เก็บได้หรือยัง
เก็บได้เลย
ได้แล้ว
อันนี้เก็บได้แล้ว
อันนี้ก็เก็บได้แล้ว
โอ้ยครับเก็บไปวิ่ง
ไปไหนอีก ไปดูตรงไหนอีกคะ
ก่อน
ฮะ
ว่ามีไหม
อะไรนะ
เฮ้ยเลยไปนิดนึงเจ้เนี่ยสองอันเลยอ่ะ
ฮะ
มันยาวมาสองอันเลย
อ๋อ อันนี้เก็บได้ไหมคะ
ได้
ได้ มังกรคิดว่า ถ้าเก็บทั้งสวนนี้จะได้เยอะไหม
ได้
ได้เยอะ
ทั่วโลก
เยอะขนาดไหนคะ
เยอะเป็นหมื่น
อยู่เป็นหมื่นเลย โอ้
เดี๋ยวจะพาไปดูอีก
มังกรคิดว่าขายถั่วแล้วจะไปซื้ออะไร จะ
ชื่อของเด็ก
หวายซื้อของเล่นหนูอย่าไปเตะนะคะ ลูก เตะไม่ได้นะ แน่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 เห็นลูกค้าเดี๋ยวเห็นลูกค้าจะไม่ซื้อนะ ถ้าเจ้าของสวนเตะถั่วอย่างนี้ไม่เอาไม่น่ารักเลย
จะพามาดูอีก
จะไป ไปดูอีกโอเคค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือยอดอะไรคะ
ยอดถาวัน
ยอดเถาวัลย์ยอดถั่วแล้วเราต้องทำยังไง
แล้วก็ตกแป๊บขึ้นเลย
ฮะ ถ้ามันนอนอยู่อย่างนี้เราต้องทำยังไงคะ
เดี๋ยว
อ๋อ ไปหยิบ อ๋อ หยิบไปใส่อย่างนั้นเหรอคะ ทำไมคะถึงต้องหยิบใส่ เพราะว่าอะไร
ไม่รู้
ฮะ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อ่ะ อันนี้ด้วยค่ะ อันนี้ด้วย เราต้องให้มันเลื้อยนะคะ เพราะว่า ต้นถั่วมันจะเลื้อย ให้มันเลื้อยขึ้น ถ้างั้น ถ้ามัน ไม่เลื้อยขึ้นแล้วมันก็จะ
อ้าวอุ๊ย
ดอกมันก็จะ
โอ้ย
ผลมันจะอยู่ตามดินเนาะ มันก็จะไม่สวย อ๋อ ต้องทำอย่างนี้เหรอคะ
มัด
มันหักหมดแล้ว <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ <laughs> ไว้ข้างล่างก็ได้
ใส่แล้วก็หลุดใส่แล้วก็หลุด
อ๋อ อ่ะ ไว้ตรงนั้นแหละ
โอ้ย เดี๋ยวหนูรู้แล้วว่าตรงไหน ตรงไหนนั่นเนี่ย
ตรงไหนดี
ตรงที่มันตรงนี้ปักไว้อ่ะ
<laughs> ปักไว้งั้นเหรอ โอ้งั้นเหรอคะ เออโอเคไปไหนต่อคะ
วิ่งไปหางัว
โอ้ไม่ได้ หางัวไม่ได้
ไปถ่ายงัวไง ไปถ่ายรูปไง
โอ้ถ่ายรูปทำไม
ไปดิไปดิ
ไปไหน
ไปดิ
อ๋อไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยววัวก็ไปแล้ว เออ
คุณวิ่งก็ด้วย
มังกร สนุกมาอยู่ในสวน
ดูสนุก
สนุก
เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะอาชี
โอ้จะวิ่งให้ดูเหรอคะ เข้าที่ โอ้ออกกำลังกายก่อนเหรอเอายืดเส้นยืดอ๋อ
วอร์ม
warm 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 เอา warm warm โอเค เข้าที่ เออระวัง ไป โอ้โหเร็วมากโอ้โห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  <laughs> ระวังเหยียบถั่ว โอเคเดี๋ยวลา FC ก่อน เดี๋ยวให้มังกรวิ่งโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ให้มังกรวิ่งในสวนต่อนะคะ
วิ่งไว้ล่ะ วิ่ง